ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเป็นแรงบันดาลใจอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นมุมมองของการใช้ชีวิต เจ็ดข้อคิดค่ะ อ่าข้อคิดแรกค่ะ นักแสดงเด่นของเรื่องเนี่ยเขาอยู่ในสถานที่ที่ถ้าเป็นเราปกติเราจะรู้สึกว่าสถานที่นั้นน่ะเป็นที่มืด เป็นสถานที่ไม่น่าอภิรมย์ข้อคิดหนึ่งที่ปิ๋วได้ค่ะจากหนังสือ Conversation with God สนทนากับพระเจ้าก็คือว่าจงเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืด ทุกๆดวงจิตวิญญาณค่ะเป็นดวงจิตที่มีแสงสว่างอยู่ในตัวของตัวเองค่ะแต่สิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถค่ะค้นพบแสงสว่างในตัวของเราเองได้เรานำตัวเราเองอะค่ะไปจมอยู่กับความท้าทายไปจมอยู่กับความทุกข์เรื่องนี้นางเอกคังคุไบค่ะ เขาเป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในฐานะที่มีพ่อเป็นทนายความเขามีความใฝ่ฝันค่ะที่อยากจะเป็นดารา แล้วมีอยู่วันหนึ่งแฟนเขาค่ะ บอกเขาว่าจะพาเขาไปเป็นดาราเขาเลยเชื่อหนีออกมาจากบ้านสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะแฟนเขานำเขาไปขาย เป็นโสเภณีในราคา หนึ่งพัน รูปีทำให้เขารู้สึกว่าเขาสิ้นหวังเขาหมดหวังเขาไม่สามารถหนีจากสถานที่นั้นได้เพราะถ้ากลับไปก็ต้องโดนประณาม ไม่มีใครยอมรับ พ่อแม่ก็คงจะยิ่งเสียใจเพราะเขาออกมาโดยไม่ได้บอกกล่าวก่อนเพราะเข้าใจว่าแฟนจะพามาเป็นดาราหนัง แล้วจะได้มีชื่อเสียงโด่งดัง ทำให้เขายอมรับในการที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเขาคิดอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเขาจะต้องเป็นผู้นำเป็นคนที่ดูแลสถานที่นั้นให้ได้ เพราะเขาเห็นเพื่อนๆที่อยู่ในชะตากรรมเดียวกัน หลายๆคนไม่ได้อยากที่จะมาเป็นแบบนั้นดวงจิตวิญญาณค่ะต่างมีแสงสว่างอยู่ในตัวเราเอง วันนี้เราอาจจะเห็นว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ในชีวิตของเราคือความมืดคือความทุกข์คือความท้าทายในชีวิต เราจะสามารถพบแสงสว่างได้เมื่อเราทุกคนย่อมรู้จักความมืดก่อน เราจะเห็นความหวังได้เมื่อเราสิ้นหวัง เราจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ได้ เมื่อเราอยู่ในที่มืดและเราต้องการแสงสว่าง เราจะเป็นอิสระได้ เมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอิสระ ก่อนหน้านั้นคังคุไบค่ะ เขาเป็นผู้หญิงที่เขามีอิสระเสรีภาพทุกอย่าง เขาเลยรู้จักคำว่าอิสระ ความอิสระความสวยสดงดงามของโลกอีกสังคมหนึ่ง เขาเลยปรารถนา ที่จะให้ผู้หญิงที่อยู่ชะตากรรมเดียวกับเขา ทำอาชีพเดียวกับเขาที่ไม่เคยรู้จักคำว่าอิสระได้รู้จักคำว่าอิสระเขามาเจอชีวิตที่ไม่อิสระเพราะฉะนั้นเขาถึงรู้ว่าชีวิตที่อิสระเป็นแบบไหนเขาจึงเปล่งแสงของตัวเขาเองท่ามกลางความมืดค่ะ วันนี้เมื่อเรายอมรับความมืดค่ะเราจะค้นหาแสงสว่าง วันนี้ถ้าเราเจอความท้าทาย เจอความล้มเหลว เราก็มองหาทางออกถ้าตอนนี้คุณอยู่ในที่มืดอยู่ในความท้าทาย ให้คุณรู้ไว้ว่ามันมีอีกขั้วหนึ่งตรงข้ามกันเสมอที่คุณสามารถหลุดพ้นจากความท้าทายเจอความหวังใหม่และเจอความสำเร็จในชีวิตได้ ไม่มีใครหรอกนะคะที่ค้นหาลู่ทางแล้วจะไม่เจอลู่ทางแต่วันนี้คุณต้องเปิดใจในการค้นหาลู่ทางใหม่ และจงเป็นแสงสว่างด้วยตัวคุณเองค่ะ จงลุกขึ้นมาสร้างด้วยตัวคุณเองและคุณจะพบแสงสว่างที่แท้จริงที่เกิดจากภายในตัวคุณ ข้อคิดที่สอง เป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูด คังคุไบค่ะ เขาโดนซ้อม ปัญหาที่เขาเจอจากการโดนซ้อมของคนที่เข้ามารับบริการนั้น ถ้าเขา ไม่พยายามที่จะแก้ปัญหาหรือหาทางออก แล้วยอมรับชะตากรรมของตัวเขาเอง เขาจะไม่สามารถ หลุดพ้นออกจากปัญหานั้นได้ เขายอมรับความจริงค่ะว่าใช่ เขาทำงานบริการ เขาย่อมต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่เขาไม่ยอมรับว่าเหตุการณ์แบบนี้คือสิ่งที่เขาหรืออีกหลายๆคนสมควรจะเจอ เขาควรจะมีกฎหมายรองรับและควรที่จะได้รับการปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกับคนอื่น จากการที่เขา มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องนี้ เขาเดินไปหามาเฟียมีอิทธิพลมาก แล้วมาเฟียคนนั้นสามารถช่วยเหลือเขาได้ และอีกตอนหนึ่งตอนที่เธอปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของโสเภณีทั้งหมด ให้เป็นที่ยอมรับ ให้ลูกที่เกิดมาจากหญิงบริการเหล่านั้นสามารถเข้าโรงเรียนได้เป็นกลุ่มคนที่สังคมทั่วๆไปก็ยอมรับ และได้รับเกียรติในการรักษาพยาบาลและทุกๆอย่างเหมือนกับกลุ่มคนคนอื่น เธอมีจุดมุ่งหมาย เป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ของเพื่อนเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน แล้วเธอก็ดึงดูดค่ะนักข่าว นักข่าวที่มีอุดมการณ์เดียวกัน และเรื่องของมนุษยธรรม จึงทำให้เธอสามารถประสบความสำเร็จ ในการที่ทำให้เพื่อนร่วมอาชีพ ทุกคน ได้รับ ชีวิตที่ดีขึ้น คังคุไบเขาใช้กฎแรงดึงดูดโดยการที่เขามีเป้าหมายและเจตจำนงที่ชัด จึงดึงดูดผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์มาสนับสนุนเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเขา จนสุดท้ายสามารถสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ถ้าตอนแรกค่ะ คังคุไบตอนที่เขาเจอผู้ชายที่มารับบริการแล้วซ้อมเขา แล้วเขาเข้าใจว่านั่นคือโชคชะตาเขาโดนลิขิตมาแล้วค่ะ เขาไม่พยายามที่จะหาทางในการแก้ปัญหายอมรับว่าตัวเองคือเหยื่อ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วจมอยู่กับความทุกข์นั้นค่ะเขาก็ไม่สามารถดึงดูด มาเฟียที่เปรียบเสมือนเป็นพี่ชายของเขา มาช่วยเหลือเขาได้ เหมือนในชีวิตของเราทุกๆคนนะคะเวลาเราเจอความท้าทายอ่ะ เราเข้าใจว่าความท้าทายนั้นคือสิ่งที่เราถูกลิขิตมาแล้วเราโดนกลั่นแกล้งเราเป็นเหยื่อ แล้วเราจมอยู่กับความท้าทายนั้นค่ะไม่พยายามที่จะหาทางออกแต่ถ้าเราเห็นว่าความท้าทายนั้นค่ะ คือของขวัญ เราหาประโยชน์ที่เท่าเทียมกับความท้าทายอีกขั้วหนึ่ง เราจะได้รับพรจากความท้าทายนั้นเหมือนคังคุไบค่ะเขาได้รับความท้าทายจากการโดนทำร้าย สุดท้ายเขาหาประโยชน์เท่าเทียมจึงทำให้เขาสามารถได้รับพรอันยิ่งใหญ่ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเขาแต่กลายเป็นทุกๆคนในเพื่อนๆร่วมอาชีพก็ได้รับพรที่ยิ่งใหญ่จากความท้าทายที่เกิดขึ้นณจุดนั้น ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามในชีวิตคุณเจอความท้าทายอะไรก็ตามในชีวิตค่ะ คุณจงหาประโยชน์เท่าเทียม เหมือนดังที่ท่านนโปเลียนฮิลค่ะ ท่านแบ่งปันไว้ว่า จงหาประโยชน์เท่าเทียมจากความท้าทายหรือจากสิ่งที่เธอเจอ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีขั้วตรงข้ามที่มีประโยชน์เท่าเทียมเสมอ ข้อคิดที่สามที่พลังขับเคลื่อน ที่สามารถเป็นพลังหนุนส่งทำให้เราทำการใหญ่หรือทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่เรารู้สึกว่ามันเกินความสามารถเราได้นั้น คือพลังขับเคลื่อน ที่เป็นการให้พวกผู้อื่นได้รับผลประโยชน์มากที่สุด คังคุไบค่ะ เขาเป็นแค่หญิงสาวคนหนึ่ง มีอาชีพที่สังคมไม่ได้ยอมรับเลย เป็นอาชีพที่ใครๆก็ดูถูก แต่สิ่งที่เขามีปณิธานที่ชัดเจนค่ะ เจตจำนงเป้าหมายเขาที่ชัดเจน ต้องการให้เพื่อนๆร่วมธุรกิจของเขาค่ะ ได้รับอิสรภาพ ได้รับการยอมรับ เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาเองค่ะ แต่เขาทำกว่าเพื่อนเพื่อนร่วมอาชีพเขาหลักพันคนค่ะ มันจึงทำให้เขามีพลังมหาศาลอันยิ่งใหญ่ เป็นพลังที่ทำเพื่อผู้อื่น เป็นพลังแห่งการให้ค่ะ พลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ ที่เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองนั่นแหละค่ะ จะเป็นพลังที่ทำให้คุณมีพลังในการที่จะก้าวข้ามความท้าทาย ก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ คังคุไบเขาเจอความท้าทายหลายอย่าง ตั้งแต่พาเด็กไปโรงเรียนเข้าโรงเรียน แล้วผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ยอมรับ เขาเจอปัญหาพื้นที่ที่ต้องการจะเอาคืนโดยรัฐบาล เขาเจอคู่แข่งขันที่แข่งขันในการเป็นผู้นำในการปกครองพื้นที่ตรงนั้นค่ะ ทั้งสามความท้าทายที่เขาเจอค่ะ เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มาก ที่มันไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จะสามารถเอาชนะได้ แต่ด้วยความที่เขามีหัวใจที่ต้องการจะให้และปลดปล่อยทุกๆคนให้เป็นอิสระค่ะ จึงให้ความท้าทายหรือปัญหาต่างๆค่ะ ไม่สามารถสั่นคลอนเป้าหมายหรือเจตจำนงของเขาได้ เพราะเจตจำนงของเขามันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเขา มันเพื่อคนเป็นพันๆคนค่ะ เช่นเดียวกันกับวันนี้เป้าหมายหรือเจตจำนงในชีวิตที่เราต้องการค่ะทุกคน วันนี้เป้าหมายของคุณค่ะ ที่คุณต้องการทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ถ้ามันแค่ตัวคุณเองค่ะ มันจะไม่ได้มีพลังในการขับเคลื่อนให้คุณลุกขึ้นมาก้าวข้ามความท้าทาย ให้คุณลุกขึ้นมากล้าเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองค่ะ แต่ถ้าเป้าหมายนั้นค่ะ มันคือคนที่คุณรัก มันคือครอบครัวของคุณค่ะ มันคือใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขา มันจะทำให้คุณกล้าที่จะขับเคลื่อนในการลงมือทำ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง คุณจะมีพลังมหาศาลในการลุกขึ้นมาก้าวข้ามความท้าทายนั้นค่ะ แล้วนั่นแหละค่ะจะเป็นพลังมหาศาลที่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จ และถึงเป้าหมายได้คือพลังที่คุณต้องการจะทำเพื่อให้ผู้อื่นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ ข้อคิดที่สี่ค่ะ คังคุไบเขามีนิสัยหนึ่งคือนิสัยแห่งความเมตตากรุณา จริงๆแล้วค่ะ เขาแค่ปกครองในบ้านหลังนั้นนะคะที่เขาดูแล แค่เขาดูแลตรงนั้นน่ะ เขาก็สบายแล้วค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาคิด เขาคิดถึงเด็กๆที่คลอดออกมาไม่มีแม้แต่โอกาสในการที่จะมีการศึกษาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต ก่อนหน้านั้นถ้าใครก็ตามเป็นลูกของหญิงบริการค่ะชะตากรรมของเขาคือต้องเป็นหญิงบริการ เพราะถูกกีดกันทุกในเรื่องของการศึกษา เธอมีความเมตตาจึงปรารถนาที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเด็ก ให้เขาสามารถมีชะตากรรมใหม่ที่ไม่เหมือนกับแม่ของเขา ด้วยความเมตตานั่นแหละค่ะ ความกรุณานั่นแหละ เขาจึงได้รับการยอมรับจากผู้คนด้วยหัวใจด้วยความรัก เขาเมตตาเพื่อนเพื่อนร่วมอาชีพของเขา ที่โดนกลั่นแกล้งที่โดนทำร้าย ลุกขึ้นมาปกป้อง รักษาสิทธิที่สมควรจะได้ เขาจึงได้รับความรักจากผู้คนทั้งหมด ข้อที่ห้าคังคุไบเขาเข้าถึงคำว่าความจริงค่ะ ตอนที่คังคุไบเขาต้องไปพูด สิ่งที่คังคุไบค่ะ เขาพูดคือความจริงทั้งหมดในสิทธิของมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการจะได้รับการให้เกียรติเหมือนกับทุกๆสาขาอาชีพไม่ว่าจะวิศวกรตำรวจอาชีพครูมนุษย์ทุกคนค่ะมีสิทธิอันชอบธรรมทั้งหมดที่จะได้รับความเป็นธรรมนั่นคือความจริงค่ะแล้วกลุ่มคนที่ฟังเขาบรรยายค่ะกว่าร้อยชีวิตทุกคนรู้ว่านั่นคือความจริงที่ทุกคนต้องการค่ะนั่นคือสัจธรรมความจริงที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้เป็นกฎพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนที่ควรได้รับคนที่เข้าถึงความจริงและพูดความจริงย่อมได้รับการยอมรับเสมอเพราะความจริงก็คือความจริงจึงทำให้เธอสามารถมีกฎหมายสำหรับหญิงบริการขึ้น เพื่อสิทธิอันชอบธรรมของมนุษย์ทุกๆคนเพราะมนุษย์ทุกๆคนมีสิทธิอันชอบธรรมที่สมควรได้รับเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพไหนก็ตามไม่ว่าคุณจะมีฐานะทางสังคมไหนก็ตามแต่คังคุไบเขากล้าสื่อสารในเรื่องของความจริงซึ่งไม่มีใครปฏิเสธได้ เมื่อเราเข้าถึงความจริงค่ะเราก็จะได้รับความจริงและเป็นที่ยอมรับ เหมือนวันนี้ค่ะในการดำเนินชีวิตของเรา เวลาเราเจอความท้าทายเราเจอปัญหา เมื่อเรายอมรับความจริงในปัญหาหรือความท้าทายที่เกิดขึ้นและแก้ไข เราย่อมผ่านความท้าทายและปัญหานั้นค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่เราไม่สามารถผ่านความท้าทายและปัญหานั้นได้เพราะเราไม่กล้ายอมรับความจริง จึงทำให้เราเจอปัญหานั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนปัญหาวันนี้เรามีหนี้สิน บางทีเราไม่ยอมรับความจริงว่าเกิดจากการที่เราใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่ถ้าเรายอมรับความจริงและมาจัดระเบียบในเรื่องของการใช้เงินใหม่ เพราะนั่นคือความจริงที่เราต้องเปลี่ยนแปลงเมื่อเราเปลี่ยนแปลงได้ เราก็จะเจอความจริงใหม่และได้ชีวิตใหม่ เพราะความจริงก็คือความจริงก็คือสัจธรรมความจริงนั่นเองค่ะ ข้อคิดที่หก สิ่งที่ทำให้คังคุไบเขาสามารถที่จะ ทำให้เป้าหมายสำเร็จลุล่วงได้ ก็คือการที่เขามีความเชื่อมั่นในตน ไม่ว่าเรื่องของปัญหาการที่เขาโดนทำร้าย ที่เขาโดนหลอกมาขาย เขาต้องแข่งขันในการลุกขึ้นมาเป็นผู้นำของหญิงบริการทั้งหมด เรื่องที่เขาต้องการให้รัฐมนตรีร่างกฎหมายเกี่ยวกับหญิงบริการค่ะ ทุกความท้าทายที่เขาเจอค่ะทุกอย่างผ่านได้เพราะเขาเชื่อมั่นในตนคือเชื่อมั่นในตัวของเขาเอง เหมือนกับที่พระเจ้าสื่อสารไว้ค่ะว่าวันนี้ถ้าเธอมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเธอก็สามารถเคลื่อนย้ายขุนเขาได้ เหมือนกับที่ท่านนโปเลียนฮิลค่ะสื่อสารไว้ในหนังสือ The Law of Success ปรัชญาแห่งความสำเร็จว่าวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการประสบความสำเร็จในทุกๆเป้าหมายของชีวิตไม่ว่าเป้าหมายชีวิตนั้นจะเป็นเป้าหมายชีวิตที่ใหญ่หรือเล็ก คุณต้องสร้างความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นในตัวคุณเองให้ได้ เพราะความเชื่อมั่นนั้นจะเป็นพลังอันขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ และสามารถผ่านทุกๆความท้าทาย ทุกๆปัญหาที่เข้ามาได้ เหมือนที่ท่านนโปเลียนฮิลค่ะมีความเชื่อมั่นในตัวของท่านเองและท่านมีเจตจำนงที่ชัดเจน ทำให้ท่านสามารถนำหม่อมหลวงบีออกจากคุกได้ ทำให้ครูปิ๋วก็ย้อนกลับมาค่ะสิ่งที่เราทุกๆคนประจักษ์ในทุกๆสาขาอาชีพมีคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกสาขาอาชีพค่ะ มีคนที่มั่งคั่งร่ำรวยในทุกสาขาอาชีพ บุคคลที่มั่งคั่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จเหล่านั้นค่ะ พื้นฐานที่สามารถทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ ก็คือการที่เขามีความเชื่อมั่นในตัวเขาเองว่าเขาสามารถทำได้เขาสามารถเป็นได้ในทุกๆสิ่งที่เขาอยากจะเป็น เขาทลายกรอบข้อจำกัดของเขาทั้งหมด โดยไม่นำข้ออ้างที่บอกว่าฉันเป็นแค่หญิงขายบริการ ไม่นำข้ออ้างที่บอกว่าฉันไม่มีใครเป็นที่รู้จัก ไม่ได้นำจุดด้อยของตัวเองค่ะ แต่เขา เห็นว่าตัวเขาเองมีคุณค่าแม้ว่าเขาทำอาชีพไหนก็ตาม หลายๆครั้งคุณเคยเป็นไหม ที่คุณรู้สึกว่าอาชีพที่คุณทำอยู่อ่ะมันไม่เป็นที่ยอมรับ ครูปิ๋วเคยเป็นทุกคน แต่วันนี้ค่ะถ้าคุณสามารถ เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ เห็นคุณค่าอาชีพของคุณไม่ว่าอาชีพของคุณคืออาชีพอะไรก็ตาม แล้วคุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นน่ะ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มันยังประโยชน์ มันจะทำให้คุณกลับมาและเชื่อมั่นตัวคุณเองค่ะว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็นคุณจะกล้าขยายศักยภาพของตัวคุณเองและพัฒนาตัวคุณเองค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะในเรื่องของความเชื่อมั่นในตน ใครก็ตามที่คุณยังไม่ได้ดูภาพยนตร์คังคุไบครูปิ๋วแนะนำให้คุณไปดูภาพยนตร์คังคุไบนะคะ แล้วคุณจะเห็นเลยว่า สิ่งที่คุณอาจเคยมีข้ออ้างอยู่ในชีวิต ไม่ว่าฉันพูดไม่เก่งฉันการศึกษาน้อยฉันเกิดมาในฐานะที่ยากจนอะไรก็ตามอะค่ะข้ออ้างของคุณทั้งหมดอะ นั่นแหละค่ะมันทำให้คุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองมันเลยไม่สามารถทำให้คุณพังงาด และทำให้คุณเนี่ยกล้าที่จะขยายศักยภาพของคุณ คังคุไบถึงแม้เขา เป็นหญิงบริการแต่เพราะเหตุใดล่ะเขาถึงมีความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงมากจนทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ ทำให้เขาสามารถเคลื่อนย้ายขุนเขาได้ ความเชื่อของเขาค่ะ มันต้องเป็นการเชื่อมั่นที่สูงมากๆในตัวของเขาเอง เพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวของเขาเองค่ะ และสิ่งที่สำคัญ เขารู้ว่า เขานี่แหละจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนเพื่อนอาชีพเดียวเขาได้เป็นพันพันคน เหมือนกันในวันนี้ค่ะ เมื่อคุณมีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองค่ะ ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ คุณเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวคุณได้ คุณสามารถเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเป็นเพศไหนก็ตามที่ทรงพลังค่ะ แล้วสร้างสิ่งดีงามสิ่งสวยงามได้ คุณรู้ไหมคะ คุณจะฉายแสงสว่างออกมาค่ะ ด้วยตัวของคุณเองได้เลยค่ะ แล้วคุณจะภาคภูมิใจในตัวเองและรักตัวคุณเองได้ค่ะ ข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายค่ะ มีอยู่ตอนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ที่นักข่าวถามคังคูไบว่า ทำไมเธอไม่คิดจะออกไปจากสถานที่แห่งนี้ทั้งที่เธอสามารถออกไปได้ สิ่งหนึ่งที่เธอตอบกลับมาค่ะว่า เธอต้องการรอแฟนของเธอกลับมา เธอปรารถนาที่จะเจอเขา เพราะเขาทำลายชีวิตของเธอทั้งหมด และนักข่าวก็พูดคำหนึ่งว่า มันจะมีประโยชน์อะไร ทำไมคุณไม่ปล่อยตัวคุณเองให้เป็นอิสระจากสิ่งที่คุณยึดติดอยู่นี้ แล้วให้อภัยเขาล่ะ เขาตื่นจากการที่นักข่าวพูด แล้วเขาให้อภัยแฟนของเขาที่มาทำร้ายเขา มาขายเขา ทำให้ชีวิตของเขาดับมืดลงค่ะ เมื่อเขาให้อภัยค่ะ เขาเป็นอิสระ จากความทุกข์ที่เขาเก็บมา เมื่อเขาเป็นอิสระไม่มีความคิดนั้นอยู่แล้วในหัวของเขาค่ะ จึงทำให้เขามีพลังในการโฟกัส ในการที่จะสร้างเป้าหมายที่ต้องการทำให้เพื่อนเพื่อนร่วมอาชีพกับเขา เป็นที่ยอมรับในสังคมได้ เขากำถ่านร้อนๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ เขามีไฟที่สุมอยู่ในอกเขาตลอดเวลาค่ะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะแฟนของเขา เขาจึงไม่สามารถปล่อยตัวเขาเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์ได้ แต่เมื่อเขาให้อภัยค่ะ เขาเป็นอิสระ จากสิ่งที่เขาเครียดแค้นจากสิ่งที่เขาทุกข์ วันนี้เราเป็นคนกำถ่านร้อนๆไว้เองค่ะเพราะเราไม่ให้อภัยแต่พอเราให้อภัยได้ เรากำลังเอาถ่านร้อนๆในมือเราออกไป เราก็ไม่มือพองค่ะเราก็ไม่เจ็บปวดเราก็ไม่ร้อนรน เราก็ไม่ทุกข์ นั่นแหละค่ะจะได้ความสุขกลับมา จิตวิญญาณจะยิ่งใหญ่เติบโตได้ค่ะ ก็คือต้องเข้าถึงความรัก ความสุขและความเบิกบาน ไม่ว่าคุณจะมีอดีตอะไรก็ตามฝังใจในชีวิตของคุณค่ะ ว่าคุณโดนทำร้ายคุณเป็นเหยื่อ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ จิตวิญญาณทุกๆดวงที่เกิดมาค่ะเกิดมาเพื่อ เจอว่าแท้จริงแล้วเขาคือใคร คังคุไบโดนหลอกมาขายก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะเธอต้องมาเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดให้กับหญิงสาวบริการทุกๆคน ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คังคุไบโดนซ้อม ก็เพื่อที่ว่าเธอ จะได้เจอกับ มาเฟียได้เจอกับนักข่าว เพื่อต่อยอดและมาสนับสนุนเกื้อกูลเธอให้เธอทำภารกิจอันยิ่งใหญ่สำเร็จ นี่เป็นข้อคิดทั้งหมดเจ็ดข้อคิดที่ครูปิ๋วได้จากภาพยนตร์เรื่องคังคุไบนะคะแล้วภาพยนตร์นี้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถสะท้อนค่ะให้ครูปิ๋วกลับมาแล้วเห็นตัวครูปิ๋วเองค่ะ ว่าวันนี้แท้จริงแล้วค่ะ ไม่ว่าวันนี้เราจะอยู่จุดไหนของชีวิต เราจะเกิดมายังไงเราจะมีอาชีพแบบไหน เราจะมีฐานะยังไงก็ตามค่ะ เราทุกๆคนสามารถเสกสร้าง สามารถเนรมิตชีวิตของเราได้เองหมดเลย เพียงแค่วันนี้ค่ะ เราคิด พูดและกระทำ ในสิ่งที่เราต้องการ รวมรวมทั้งค่ะเรามีเป้าหมายและเจตจำนงที่ชัดเจน ยิ่งเป้าหมายและเจตจำนงที่เราต้องการมียิ่งเป็นเจตจำนงที่ต้องการให้และแบ่งปันให้กับผู้อื่นให้กับคนอื่นที่มันเหนือจากตัวเราค่ะ จะทำให้เรายิ่งมีพลังอันยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก้าวข้ามความท้าทาย เพราะแน่นอนค่ะการที่เราจะถึงเป้าหมายถึงความสำเร็จเราทุกคน เราต้องเจอปัญหาเราต้องเจอความท้าทายเราต้องเจอข้อสอบค่ะ เมื่อเราสามารถผ่านข้อสอบนั้นได้แล้วเราสร้างตัวเราเองให้เป็นคนที่คู่ควรกับเป้าหมายหรือความสำเร็จนั้นเราก็ย่อมได้รับความสำเร็จนั้นค่ะ